โรคกระเพาะที่เกรซว่าคือปวดท้อง
เป็น Queen of ปวดท้อง นอนน้อย ทำงานเยอะเครียด กรดก็ออกเยอะ บางวันยังทำงานไม่เสร็จปวดท้องกลางกองเลย
อืม
ก็ <gasps> อะไรคือมันคือร่างกายเขาไม่รู้หรอกว่านี่คือจริงหรือไม่จริง โอ้โห เกินกว่ามาตรฐานไปเยอะมาก
มันมีจุดไหนเฮ้ยตอนนี้เราควรจะหยุดหรือเราควรจะพัก
ตอนนี้เราอายุ 35
อือฮึ
แต่ข้างในเราเนี่ย มันน่าจะเหมือน 45 หาเงินมาเท่าไหร่ ก็รักษาตัวเองหมดเลย
กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการหมอเอ๋คุยนอกเวรค่ะสำหรับแขกรับเชิญในวันนี้นะคะก็จะเป็นสาวสวยหุ่นดีนะคะแล้วก็ร้องเพลงเพราะด้วยค่ะคุณเกรซ กาญจน์เกล้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 โอเควันนี้นะคะเราจะมีเครื่องดื่มสำหรับคุณเกรซเพราะว่าได้ยินมาว่ามีโรคกระเพาะเนาะท้องอืดใดๆเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มน้ำขิงอะค่ะ
ค่ะค่ะ อื
มันก็จะช่วยเรื่องของการขับลมเนาะแล้วก็จะช่วยทำให้สบายท้องขึ้นนะคะในกรณีนี้ก็จะ
ม ค่ะค่ะได้เลย
อาจจะเหมาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะนะคะโอเค
อ่า ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องแรกก่อนทราบว่าเกรซทำงานตั้งแต่อายุน้อย
ค่ะ ใช่ตั้งแต่15เลยค่ะ เข้าวงการตั้งแต่เด็กๆเลย
ๆโอเค
ซึ่งตอนนั้นก็ยังเรียนอยู่ด้วย
แล้ว
ค่ะ
มันทำให้มีผลอะไรกับสุขภาพเกรซบ้างอะคะ
ถ้าผลในตอนนั้นน่ะก็ยังไม่รู้สึกหรอกค่ะ แต่ว่ามันจะเริ่มรู้สึกตอนเราอายุประมาณ
อืม
30ในช่วงที่ร่างกายมันแบบทำงานมาเยอะมากๆ
อืม
นอนน้อย
อ่าฮะ
ร่างกายพอทำงานเยอะเราอาจจะไม่ได้เครียดหรอก
ค่ะ
แต่ว่าร่างกายก็ตีเป็นเครียด กรดก็ออกเยอะ ทีเนี้ยมันก็เลยได้โรคประจำตัวมาอีกหนึ่งโรคก็คือโรคกระเพาะ
อ่า ลักษณะของโรคกระเพาะที่เกรซว่าคือปวดท้องถ้าไม่กินตรงเวลา
ใช่ค่ะถ้าไม่กินตรงเวลาใช่ค่ะ แล้วก็บางทีถ้ามีซีนอารมณ์เยอะๆ
อืม
หรือช่วงไหนที่แบบว่าทำงานเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
หรือต้องทำอะไรเยอะในแต่ละวันเนี่ยก็จะเป็นละตอนกลางคืนก็จะปวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนเขาทนเรามาสักพักนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อยู่อย่างเงี้ยทำงานอยู่ดีๆบางวันทำงานเสร็จปั๊บ ปวดท้อง หรือบางวันยังทำงานไม่เสร็จปวดท้องกลางกองเลย
อืม
ทุกอย่างที่จะถ่ายต้องหยุด เพื่อให้เกรซกินยาลดกรดแล้วนอนตะแคงข้างซ้าย
อืม
30 นาทีเป็นอย่างต่ำ ทุกอย่างหยุดหมด ใครที่มีธุระไปงานต่อก็จะต้องหยุดรอฉันก่อนครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำ ทุกคนก็เลยให้ฉายาว่าเป็น Queen of ปวดท้อง เพราะถ้าช่วงไหนที่มันทำงานเยอะๆ มันจะเรื่องเยอะมาก จะต้องกินให้ตรงเวลา แล้วก็อาหารก็จะต้องเลือกด้วยว่าเป็นอันนี้ อันนี้ อันนี้
อืม
เผ็ดก็ไม่กิน รสจัดก็ไม่กิน
เข้าใจ
คือต้องพยายามที่จะแบบดูแลร่างกายตัวเองก็เลยเกรซก็เลยได้ฉายาในเรื่องของความเยอะตรงนี้ก็คือเป็น
จัดการเรื่องกระเพาะ
Queen of ปวดท้อง ถ้าไม่ทำตามที่ต้องการ ควีนก็จะลงทัณฑ์ด้วยการที่ต้องรอค่ะครึ่งชั่วโมงเป็นอย่างต่ำบางวัน2รอบเช้ารอบหนึ่งเย็นอีกรอบหนึ่ง
อืม โอเค
สงสารผู้ร่วมงานมากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดูแลตัวเองให้ไม่กระทบกับการทำงานของเราและคนอื่นด้วย
แล้วผู้จัดก็ชอบเลือกดราม่าให้ด้วย
ใช่บางทีถ้าเราเลือกได้นะอย่างตอนนี้อย่างการรับงานก็เลยพยายามจะเลือกอะไรที่มันสบายๆไม่เครียดด้วยค่ะเพื่อส่งผลที่ดีต่อร่างกายบางที
อืม
ละครอ่ะมันแบบหนึ่งซีนเนี่ยก็มีหลากหลายอารมณ์เช่นกินข้าวอยู่แล้วก็ <gasps> อะไรคือมันคือร่างกายเขาไม่รู้หรอกว่านี่คือจริงหรือไม่จริงนี่คือ pretend หรืออะไรแต่คือ
อ่าอ่าอ่า เขารับรู้ไปละ
ใช่เขารับรู้ว่ามันเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อืมคือต้องบอกว่าถ้าสมองเรามีสารสื่อประสาทที่ทำให้เราเครียดหรือว่าทำให้เรามีปัญหาซึมเศร้าใดๆเนาะในกระเพาะเราเองเนี่ยก็อาจจะทำให้มีการหลั่งกรดเยอะขึ้นการบีบตัวของกระเพาะลำไส้ไม่ปกติก็จะมีโรคอันนึงที่เขาเรียกว่าลำไส้แปรปรวน
ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากเรื่องของอารมณ์เครียดก็จะเป็นเรื่องของอาหารที่ไปเกี่ยวข้องกับแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้
อื
แล้วถ้ามันเปลี่ยนแปลงก็ทำให้การทำงานของกระเพาะและลำไส้ผิดปกติได้เหมือนกัน
ม ค่ะค่ะ
แล้วตอนนี้เกรซแก้ปัญหายังไงอะคะเวลาที่มีปัญหาพวกเนี้ยค่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าเกรซอิจฉาคนที่แบบได้ทำงานตื่นเป็นเวลากินเป็นเวลานอนเป็นเวลามากเพราะของเรามันไม่เป็นเวลาเลยคือมันไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอแต่มันก็แลกกันมากับการที่เราได้ทำสิ่งที่เราชอบเนอะในระยะเวลาตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเรายังทำไหวอยู่เราอยากทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โอเคค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะต้องสู้แล้วก็ดูแลกันไปการแก้ไขที่ถูกต้องจริงๆเลยคือการเลิกทำงาน เข้าใจความหมายปะคะ ค่ะคือการแก้ไขจริงๆคือต้องไม่ทำงานตรงนี้เลย
เพราะว่าต้องเป็นเวลา
ต้องไม่ทำงานเกี่ยวกับอารมณ์ซึ่งทำไม่ได้นั่นคือการแก้ไขที่ถูกต้องนั่นคือต้นเหตุตอนนี้ต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้แก้ไขปัญหาตรงจุด เพราะว่ายังคงทำงานแบบนี้อยู่แล้วก็ยังทำงานเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์แล้วก็ความไม่ตรงต่อเวลาเพราะว่าอ่ะมันเป็นการทำงานที่เราไม่สามารถเลือกได้มันเป็นโจทย์ของแต่ละงานที่เราไปทำเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็คือจะยากมากเลยเอาว่าใช้ว่าเป็นการ
โอเค
ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ดีกว่า
โอเค
วันไหนถ้าเรารู้ว่าเราจะต้องตื่นเช้า
อ่ะ
เราก็เข้านอนเร็วขึ้น
โอเค
ทำได้บ้างไม่ได้บ้างตามสถานการณ์ไปแล้วก็บวกลบเวลา ของร่างกายตัวเองอะค่ะว่าโอเคถ้าเรากินตอนนี้เราต้องกินอีกทีกี่โมงก็ปรับเวลากันไปก็ต้องพกอาหารไว้กับตัวถ้าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยก็จะแบบเป็นความเชื่อที่ผิดๆเช่นแบบว่าหิวอะไรอย่างเงี้ยให้แบบกินนมนะแล้วก็หรือไม่ก็พกขนมปังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ซึ่งก็คือเป็นความเชื่อที่ผิดหมดเพราะถ้าใครเรียนลงลึกจริงๆก็จะรู้เลยว่าถ้าสมมติเวลาที่หิวแล้วกรดออกมามากๆเนี่ยกระเพาะมันย่อยเนื้อสัตว์
อืม อื
ย่อยโปรตีนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องป้อนเข้าไปอย่างแรกเลยโดยเฉพาะคนที่แบบกระเพาะบางแล้วกรดเยอะอย่างเกดอะ
อืม
ก็คือโปรตีนแต่เราก็จะกินขนมปังมาตลอดกินขนมปังก็รู้สึกว่าเออทำไมมันไม่ค่อยสบายท้องแต่พอแบบรู้สึกว่าอ่ะเรากินโปรตีน
อืม อืม
ก็คือเนื้อสัตว์ก็รู้สึกว่าเออสบายขึ้นตอนแรกเราก็คิดว่าอุ้ยเนื้อสัตว์มันจะแบบ รุนแรงไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกินนมเคลือบกระเพาะไปก็นั่นแหละค่ะก็ยิ่งทำให้ท้องอืดไปกันใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
อืม โอเค ถูกอันนึงก็คือว่าในกระเพาะเราเนี่ย มันจะมีเขาเรียกเอนไซม์ช่วยย่อยเรื่องของโปรตีนแล้วก็จะมีภาวะกรดที่ทำให้มีการ
ค่ะ
แยกชิ้นส่วนbreak down ของตัวกล้ามไอตัวโปรตีนแต่ว่ามันจะมีข้อเสียนิดนึงค่ะคือถ้าเราเลือกเนื้อสัตว์ที่มันมีไขมันสูง
ค่ะ อืม
อันนี้มันจะทำให้เราท้องอืดได้มันจริงๆถามว่านมมีโปรตีนไหมตอบว่ามีแต่ว่าประเด็นของนมก็คือบางคนจะพูดว่านมเนี่ยมันจะมีไขมันสูงก็เลยทำให้มีปัญหา
ค่ะ
ต่อให้มันย่อยมันจะย่อยแค่ส่วนต้นเท่านั้นค่ะแล้วเดี๋ยวมันก็มาย่อยต่ออีกเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าโอเคการกินที่เราเซตเป็นเวลาค่ะพอถึงเวลาปั๊บร่างกายก็จะเริ่มชินเขามีนาฬิกาชีวิตเนาะเพราะฉะนั้นว่าถึงเวลาปั๊บมันก็จะเริ่มหลั่งกรดอีกแล้ว
อืม อืม ใช่
แล้วพอเราไม่กินมันก็จะเริ่มทำร้ายตัวเองละ
ใช่ค่ะ เออ
ที่เราจะรู้สึกแสบร้อนหรือว่าเราจะรู้สึกว่ามันถึงเวลาเป็นตัวเตือนละเป็นสัญญาณให้เรากินอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนถามว่าจะเลือกกินอะไรอันนี้แล้วแต่แต่ละคนเลยแต่ว่าถ้าสมมติอะไรที่มันมีไขมันสูงหน่อยมันอาจจะทำให้เราท้องอืดง่ายขึ้นแล้วก็ผักผลไม้อาจจะไม่ใช่ช้อยส์ที่ดีนะเหมือนที่บอกเนาะ
ค่ะ ใช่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 บางคนก็จะแบบเออ กินผักสิแบบผักย่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยมันเก็ตว่ามันอาจจะแล้วแต่แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีแก๊ส ส่วนหนึ่งก็คือเวลาที่เรากินผักโดยเฉพาะผักที่เป็นผักสดเนาะมันก็จะทำให้เกิดแก๊สในกระเพาะและลำไส้ได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้ท้องอืดง่ายกว่าอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดี
ค่ะ
โปรตีนได้ไหมเนื้อสัตว์ได้ค่ะแต่ว่าก็แนะนำให้เป็นเนื้อสัตว์ที่มันเป็นไขมันต่ำใช่เพราะว่าถ้าเลื
ไม่มันใช่ปลาอะไรใด
อกแบบว่าของที่มันเป็นไขมันสูงเนี่ยอันนี้มีปัญหาแน่ๆ
ๆหมูสามชั้นก็ไม่ได้นะคะสาว ถ้ากระเพาะว่างๆแล้วใส่หมูสามชั้นไปเลยแล้วก็น่าจะสรวนอยู่
<laughs> จ้ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปริมาณถ้าสมมุติแบบที่เกรซทำน่าจะกินปริมาณที่มันไม่เยอะจนเกินไปเพราะถ้ากินเยอะจนเกินไปอันนี้ก็อาจจะแน่นท้องท้องอืดแล้วก็ปวดท้องได้เหมือนกัน
ค่ะ หนักใช่ ค่ะเกดว่าทุกอย่างมันคือความพอดีแหละ
ใช่
balance ทั้งเรื่องของชีวิตด้วยเรื่องของอาหาร
อืม
รวมถึงการพักผ่อนหรือการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ มองดูเกรซแบบรูปร่างดีทำงานมาตั้งแต่เด็กการดูแลตัวเองนอกเหนือจากเรื่องของการกินการออกกำลังกายเนี่ยเป็นไงคะออกกำลังกายมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
ตอนเด็กๆเป็นนักว่ายน้ำแต่เราก็จะออกอยู่อย่างเดียวเราไม่ได้ออกเยอะเราไม่ได้ออกด้วยความแบบชอบแต่หรือว่าประจำสม่ำเสมอเราก็จะซ้อมแล้วก็เป็นช่วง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 ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืม ค่ะ
เพราะว่าจะเป็นเด็กที่เรียนหนังสือแล้วก็ทำกิจกรรมควบคู่กันมาตั้งแต่เด็กๆก็เลยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเออแบบอยู่นิ่งไม่ค่อยได้เนี่ยร่างกายก็เลยอาจจะไม่ค่อยชิลมากมั้ง
อืม
มันก็เลยเป็นอาจจะเป็นสาเหตุของการแบบเออที่เราทำอะไรแบบโหลดแบบเยอะเกินไปตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะๆ
เพราะคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบนอกจากเรียนหนังสือเสาร์อาทิตย์คนอื่นเขาก็จะได้หยุดเนาะ
ค่ะ ก็ให้มีกิจกรรมเนาะ
อืม ไปละเรียนเปียโนเรียนนู่นเรียนเต้นเรียนบัลเล่ต์เรียนอะไร
อันนี้คือเกรซอยากทำหรือว่าคุณพ่อคุณแม่
ไม่ได้อยากทำค่ะคุณพ่อคุณแม่บังคับเราอยากจะแบบชิลๆบ้างเสาร์อาทิตย์อยู่บ้านดู
อ่าอ่า
Cartoon Network ไม่ได้มีชีวิตแบบนั้นเลยแต่ก็ต้องขอบคุณเขาที่ทำให้เราเป็นเราในวันนี้ก็มีแบบวิชาความรู้มีความสามารถติดตัวมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่สามารถแบบว่า
อ่า
ประกอบสัมมาอาชีพได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใช
โอเค่ แล้วที่บอกว่าเริ่มออกกำลังกายนี่มาเริ่มออกกำลังกายจริงจังอีกทีหนึ่งช่วงไหนอะคะ
ตอนช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองป่วยเยอะเหลือเกิน
อื
ก็เลยว่าเอ้ยเราออกกำลังกายดีกว่า
ม อ่า
ใช่ในช่วงที่ทำงานเยอะด้วยอะค่ะ
ก็คือเราก็ไม่อยากจะแบบไปรักษาเรื่องยาอย่างเดียวเราก็อยากจะดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นอาหารออกกำลังกายการนอน่
ใช่ ใช่อะไรตางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แต่มันก็มีช่วงที่มันมีความเชื่อที่ผิดอีกแหละเราก็ถ่ายละครเยอะ
ค่ะ อืม
เราก็นอนน้อยมากแต่เราก็อยากออกกำลังกาย
โอเค
เป็นช่วงที่กำลังปั้นซิกแพค
อ่า
แล้วมันกำลังมาเราก็เลยเอ้ยไม่อยากจะทิ้ง
ค่ะ
รู้สึกว่าเอ้ยถ่ายละครเนี่ยเราตื่นมาถ่ายละครแล้วมันมีช่วงเบรกประมาณ3 ชั่วโมงที่ยังไม่มีซีนที่มีเรา
อืมอืม
ก็ออกไปออกกำลังกายเลย แล้วกลับมาก็ถ่ายละครซีนเครียดเครียดอีก เข้าโรงพยาบาลเลยค่ะเป็นลม overload โหลดเยอะเกินไป
อ่าอืมอืม
บางทีมันก็ควรที่จะแบบ relax บ้างเพื่อให้ร่างกายได้ทำงานอย่างเดียวไม่ต้องแบกรับความเครียดหรืออะไรที่มันทับซ้อนกับการทำงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
โอเค
มันควรที่จะแบบเบาๆลงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกเหมือนว่าจริงๆเกรซก็เข้าใจตัวเองพยายามเข้าใจเนาะเออ
เข้าใจแล้วตอนนี้เข้าใจแล้วเมื่อก่อนเนี่ยไม่เข้าใจเจ็บมาเยอะก็เลยรู้สึกว่าโอเคเข้าใจร่างกายตัวเองแล้วว่าจริงๆเนี่ยมันควรจะต้องเป็นอย่างนี้นะ
โอเค
แล้วตอนนี้เหมือนแบบทำนายร่างกายตัวเองได้เลยว่าตอนนี้ร่างกายเราเนี่ยตอนนี้เราอายุ35 แต่ข้างในเราเนี่ยมันน่าจะเหมือน45เพราะว่ามันเหมือนทำงานมาเยอะแล้วใช้มาเยอะแล้วใช้ตั้งแต่เด็กช่วงที่เราควรที่จะอยู่ในการเจริญเติบโตและได้พักผ่อนเพียงพอเราก็ไม่ได้ทำ20กว่าก็ติดเที่ยวอีก
อือหือ ใช้มาเยอะ อ่า
คือมันเป็นอะไรที่แบบร่างกายมันเรารู้สึกว่าตัวเองใช้ชีวิตคุ้มมากใช้ทุกนาที
โอเค ร่างกายเริ่มฟ้องแล้วด้วย
ใช่ร่างกายเริ่มฟ้องอยากคือเนี่ยอย่างที่บอกว่าอย่าเราต้องพยายามหันกลับมาดูตัวเองว่าเราอยู่ในทางที่ถูกต้องหรือเปล่า
อืมอืม
ไหวไหมแค่ไหนยังไง มันเหมือนเป็น
อาหาร
goal ของชีวิตแล้วอะคือตอนเด็กๆ
อืม
goal เราก็คือทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าให้ทำงานให้ออกมาได้ดีที่สุดว่าจะมีเรื่องเงินแต่พอเริ่มขยับเขาเลข3ก็ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพมากๆ
อ่า อืม
เพราะว่าเราหาเงินมาเท่าไหร่ก็รักษาตัวเองหมดเลยก็รู้สึกว่าก็ทำงานทำไม
<chuckles> จะหาเงินไปทำไม
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันแบบมันต้องถึงเวลาที่มันทั้งสองอย่างมันจะต้องไปด้วยกันได้เราต้องทำให้มันไปด้วยกันได้ไม่มีใครเสีย
อ่า
สมดุลของอะไรไปสักอย่างเหมือนเป็นโจทย์ของชีวิตเราในตอนนี้มากๆ
ตอนนั้นนะคะตัวที่ trigger หรือตัวที่บอกคือต้องป่วยจนเข้าโรงพยาบาลแล้วยังหรือว่าถ้ามองย้อนกลับไปมันมีจุดไหนไหมที่พอจะบอกเราได้ก่อนว่าเฮ้ยตอนนี้เราควรจะหยุดหรือเราควรจะพักหรือเราควรจะ
ค่ะ
slow down ละ
การตรวจสุขภาพค่ะ
อืม
ทุกปีอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืมอืม
อย่างล่าสุดเกสอะค่ะไปตรวจเลือดโดยที่ไม่ได้
อืม ค่ะ
expect ว่าตัวเองจะเป็นอะไร ก็ไปตรวจใช่ก็โฟกัสที่เรื่องของกระเพาะ
คิดว่าเราสุขภาพดี อืม
แล้วก็เรื่องของความเครียดการนอนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าตรวจเลือดออกมา มันมีความเสี่ยงจะเป็นไทรอยด์ซึ่งเราไม่คิดเลยว่า
อา
เฮ้ยมันจะเป็น
อืม
ก็เลยได้กลับมาฉุกคิดมากๆเลยว่าเฮ้ยโอเคมันโหลดเกินไปแล้วจริงๆ
อืม
มันจะมีสารตัวหนึ่งอะค่ะที่ฟ้องว่าสมองทำงานหนักโอ้โห มันเกินกว่ามาตรฐานไปเยอะมากเราต้องก็เลยทำให้เราต้องรู้สึกว่าเฮ้ย คนเราควรจะต้องตรวจสุขภาพทุกปีเราไม่รู้ข้างในเลยอ่ะเขาจะไม่รู้สึกอะไรหรอกจนกว่า
มันจะเกิน
มันจะเกินกว่าที่เขาจะรับไหวแล้วเขาถึงฟ้องมันออกมาว่าฉันไม่ไหวแล้วจริงๆนะ
อา โอเค
อย่าให้เป็นขนาดนั้นบางทีเราต้องควรไปหมั่นเช็คด้วยแล้วก็สังเกตร่างกายตัวเองว่า
อืมๆ
ตื่นเช้ามาสดชื่นไหม
โอเค
ตื่นเช้ามาปวดหัวไหมถ้าตื่นเช้ามาปวดหัวแปลว่าอะไรแปลว่านอนไม่ดีนอนไม่พอแปลว่าหลับไม่ลึกหลับไม่สนิทอันนี้ต้องมานั่งแก้ปัญหาทีละเรื่องเก็บว่ามันเริ่มต้นจากการที่เราตื่นกินดีนอนพอแล้วสิ่งที่สำคัญอันนี้คือประโยคที่ชอบมากเลยคือ
นอนไม่พอ ไม่สนิท อา
เราเริ่มต้นวันอะ
อือฮึ
ไม่ใช่เริ่มจากตอนเช้าแต่เราเริ่มจากตอนกลางคืนว่าเรานอนดีไหมนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของวันจริงๆอันนี้คือสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย
อืม โอเค อืม
มันใช่จริงๆ
ทีนี้ในกรณีของเกรซเนาะถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะนอนหัวค่ำทีนี้ถ้าเวลางานของเรามันเยอะไม่เป็นเวล่ำเวลาอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉลี่ยนอนอยู่สักประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
ถ้าให้เกรซนอนพอสำหรับตัวเองจริงๆอ่ะ คือประมาณ7 ชั่วโมงครึ่งมันขึ้นอยู่กับเวลาที่เรานอนด้วย
อ่า
ถ้าเรานอนไม่เกินเที่ยงคืนครึ่งเนี่ย ตื่นสัก7 โมง8 โมงก็โอเควันไหนที่เราดันจะต้องนอนตีสองครึ่งตีสามเพราะว่าช่วงกลางวันเราก็เนี่ยเราอยู่กับคนอื่นเราทำงานให้คนอื่นแต่พอกลางคืนมัน
เป็นเวลาของตัวเองละ
เป็นเวลาของตัวเราอ่ะ
ค่ะ
เราก็อยากจะฟังเพลงสิคะเราก็อยากจะแบบ
<chuckles>
ไถ่สิคะ TikTok อยากจะนั่งขำอยากจะแบบดูนู่นดูนี่บางคนก็ความสุขการผ่อนคลายคือการได้ดูซีรีส์การได้ทำอะไรมันก็แล้วแต่แต่ละคนอะไรเงี้ยบางทีเราก็อยากจะทำทุกอย่างแต่ว่าดูเวลามันก็ตีหนึ่งแล้วอะ
<chuckles> อืม ค่ะ ค่ะ ก็ต้องหยุดทุกอย่างละ
แต่ก็ยังไม่วางเลยก็บอกตัวเองทุกวันว่าต้อง calm down ลง
อืม
แล้วก็พยายามแบบ balance ให้ดีว่าต้องนอนแล้วนะต้องนอนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็อาจจะต้องมีแบบตัวช่วยเรื่องการหลับบ้างในบางคืนอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่ได้ทานให้มันเป็นนิสัยให้ร่างกายมันจดจำอย่างนั้นไม่ก็เอาเฉพาะวันที่เราอาจจะต้องตื่นเช้าแล้วพอเวลาที่เราตื่นเช้าเราก็จะมีความกังวลว่าเราจะนอนหลับไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งเป็นหนักก็ยิ่งกังวลก็จะยิ่งไม่หลับอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันนั้นวันไหนที่ต้องตื่นเช้าอ่ะหลับไม่ดีหรอก
ค่ะ อืม โอเค โอเค โอเค
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจะให้เข้านอนตั้งแต่ 3-4 ทุ่มเป็นไปไม่ได้พยายาม balance ให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้อย่างนี้ดีกว่า
โอเค ก็จริงๆระยะเวลาในการนอนที่เหมาะสมเนาะมันก็จะอยู่ที่ประมาณ6-8ชั่วโมงที่บอกเมื่อสักครู่นี้ตัวเนี้ยก็เป็นเวลาที่เหมาะสมกับอันที่2คือเรามอง2อย่างค่ะส่วนของเวลากับอันที่2คือคุณภาพการนอน
ค่ะ
คุณภาพการนอนคือบางคนเข้าไปนอนจริงๆตาหลับจริงๆแต่หลับไม่สนิทคิดอะไรก็ไม่รู้ต่อให้หลับตา
อืม อืม
อันนี้ก็ถือว่านอนไม่ดีพอนอนไม่ดีปุ๊บเนี่ยต่อให้นอนได้ถึง7ชั่วโมงก็ยังถือว่ายังไม่โอเค
ค่ะ อ่า
แต่ว่าถามว่าระยะเวลาที่ควรจะนอน timing เนาะจริงๆก็ก่อนเที่ยงคืนน่ะก็น่าจะดีแล้วแหละ
ใช
ห่ลังเที่ยงคืนไปก็ถือว่ามัน late ไปนิด้นึง
ค่ะ เลทแล ว
ใช่ค่ะตอนนี้เนาะที่เราบอกว่ามาถึงตรงจุดที่เรารู้สึกว่า30กว่าเป้าหมายในชีวิต ทั้งในเรื่องงานแล้วก็เรื่องสุขภาพของเกรซตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้พยายาม balance อยู่ค่ะ
อืม
แต่มันก็ค่อนข้างไปได้แบบถูลู่ถูกังพอสมควรอะไรเงี้ย แล้วก็ตอนนี้ก็รักตัวเองมากขึ้น ก็เลยตอนเนี้ยไปลงเรียนโท
โอเค อืม
เกี่ยวกับ เวชศาสตร์ชะลอวัย
อ่าค่ะ
เพื่อให้เรารู้จักร่างกายตัวเองมากขึ้น แล้วก็เข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นรวมถึงแชร์แล้วก็บอกคนที่เรารักได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรประมาณนั้นก็รู้สึกว่าเป็นอีก
อืม
goal นึงของชีวิตที่อาจจะเหนื่อยขึ้น มันเครียดเลยแหละเพราะว่ามันส่วนใหญ่มันจะใช้ความจำซะส่วนใหญ่
อ่าฮะ อืม
ก็เลยรู้สึกว่าสมองเราก็เธอจะต้องทำงานหนักอีกแล้วนะ ก็บอกให้เขาสู้ๆนิดนึง ก็พยายามอยู่ค่ะ นอกจาก ทำงาน
อือหือ
นอกจากเราจะใช้ชีวิตปกติแล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องเพิ่มเรื่องเรียนมา ก็คงจะต้อง balance ให้มันแบบ สุดๆไปเลย อยากจะฝากสำหรับน้องๆ หรือใครหลายๆคนที่กำลังจะเดบิวต์เข้าเลข3เหมือนเกรซนะคะ ว่าเราต้องมาฉุกคิดแล้วเดบิวต์ว่าเราต้องมาฉุกคิดแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ต้องเดบิวต์ด้วยนะ
goal ของเราคืออะไร แล้วเราพาสุขภาพและร่างกายของเราไปด้วยกันหรือเปล่า
ค่ะ
ร่างกายก็มี goal เหมือนกัน ร่างกายก็มี
อือหือ
goal ชีวิตเราก็มี goal เหมือนกัน เราต้องใช้เงิน แต่ถ้าร่างกายป่วย เราก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน คือไม่ใช่ว่าทำงานสุดโต่ง แล้วทิ้งร่างกายและสุขภาพไว้ข้างหลังอย่างเงี้ย สุดท้ายคุณก็ต้องถอยกลับมารับมันอยู่ดี เพราะสุดท้ายมันคือตัวเรา
โอเค
เพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม
พาไปด้วยกันทั้งเรื่องของสุขภาพแล้วก็เรื่องของการงานค่ะ
โอเค
ก็พอเข้าเลข3แล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนไปตรวจสุขภาพทุกๆปี เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีโรคอะไรข้างในที่เราไม่รู้ หรืออาจจะเป็นบางอย่างที่เป็นกรรมพันธุ์แอบซ่อน
อืม
ที่บางทีเราอาจจะคาดไม่ถึง หรือว่ามันอาจจะเป็นผลกระทบจากการทำงาน
โอเค
ในระยะเวลานานที่มันสะสมมา ก็พยายามไปตรวจเลือดตรวจสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยกันให้เยอะๆนะคะ
ค่ะ
ปีเว้นปีก็ยังดี ใช่ค่ะ
ก็ตรวจก่อนรู้ก่อนรักษาก่อน่นะคะจะได้ดูแลตัวเองได้ดีขึ้นนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการแชร์ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็เป้าหมายมองเห็นเรื่องของพลังในการใช้ชีวิตค่อนข้างดีเลยแล้วก็ขออวยพรให้เกรซสุขภาพดีนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในการเรียนนะคะ
ใช ค่ะ ค่ะ โอ้ยอันนั้น ขอบคุณมากค่ะสำคัญที่สุดเลยสุขภาพอันดับหนึ่งเลยตอนนี้
สวัสดีค่ะ
หนูต้องตายแน่ๆเลยอ่ะคุณหมอ
ไม่หรอกไม่แย่ขนาดนั้นที่รัก
หนูความจำไม่ดีอ่ะก็ไม่รู้คิดถูกคิดผิดเหมือนกันค่ะ
ก็มันไม่เคยเรียนมาก่อนไงมันก็เป็นแค่ของใหม่คิดแค่นี้เอง
ใช่แล้วหนูจบฝรั่งเศสแล้วไปเรียนเขาเรียนเวลาเรียนเขาเรียนพร้อมหมอไงมันก็จะยากกว่าคนอื่นเยอะมากเลยอ่ะ
ภาษาอังกฤษ ไปดูการ์ตูนร่างกายของเรา
เหรอคะ
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน